สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาเรียนรู้พระ ชุดเบญจภาคีนะครับ วันนี้ก็จะให้ทุกคนได้เรียนรู้พระผงสุพรรณนะครับ เป็นผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่ ที่เอามาสอนให้ทุกคนได้ดู วันนี้ผมตั้งพระเป็นคู่กันสององค์นะครับ ให้ทุกคนได้เห็นแม่พิมพ์ของพระผงสุพรรณ พิมพ์หน้าแก่นี้ให้เข้าใจ นะครับ สิ่งที่ทุกคนจะต้องทำความเข้าใจ เกี่ยวกับพระ ผงสุพรรณนะครับ ก็คือหนึ่งแม่พิมพ์ ลักษณะแม่พิมพ์ของพิมพ์หน้าแก่เขาจะมีลักษณะหรือว่ามีเอกลักษณ์ตรงไหนลองสังเกตดูนะครับ เริ่มตั้งแต่ตรงบริเวณใบหูนะครับ ใบหูตรงนี้จะมีรูปคล้ายเป็นตัวสระโอนะครับ และตรงหางตรงนี้จะมีลักษณะขีดยกขึ้น อย่างองค์นี้นะครับจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ เป็นตัวสระโอ ขีดคือมีลักษณะยาวกว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้จะไม่มีขีดยาวออกมาแต่จะลักษณะเป็น เหมือนกับ <coughs> หูที่เขากางออกนะครับ คือขนาดเขาจะใหญ่กว่า พระมากนะครับ คือใบหูเห็นไหมแล้วก็พระเกศจะมีลักษณะเป็นสอง สองรอนนะครับสองรอน คือลักษณะเหมือนก้นหอยนะครับ สังเกตดูแล้วก็จะมีพระ มงกุฎนะครับ หรือเป็นเห็นพระนาราชหน้าผากตรงนี้มีรอยบุ๋มนิดนึง แต่องค์นี้เนี่ยจะไม่ปรากฏให้เห็น องค์นี้จะมีลักษณะเป็นเนื้อที่แตกต่างกับอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นสีดำแกมแดงนะครับเขาเรียกว่าเนื้อเหมือนเนื้อก้นครกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายกับเนื้อก้นครกเช่นเดียวกันนะครับ แกมเขียวออกออกแดงแล้วก็จะมีสีดำเจืออยู่ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมีพวกคราบ ของ ยางไม้นะครับ ปรากฏอยู่ ตรงนี้เอ่อเดี๋ยวเราตัดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายแม่พิมพ์ลักษณะของพระเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์เด่นตรงที่จมูกเขาจะมีลักษณะใหญ่นะครับ แล้วก็ปากเนี่ยอยู่ติดกับจมูก แล้วก็จะเห็นคางชิดกันอยู่เห็นไหมฮะ อันนี้คือพิมพ์หน้าแก่จุดสังเกตตรงนี้นะครับ <coughs> ที่ตำราสอน มันจะมีเหมือนเป็นก้อนเนื้อเนี่ยแปะอยู่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเป็นก้อนเนื้อเนี่ยแปะอยู่ลักษณะตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีพวกคราบเอ่อ คราบของคราบกุนะครับ แล้วก็พวกนี้เป็นคราบดินยุ่ยนะครับ หรือคราบของดิน ผิวนะครับที่เขาเสื่อมสภาพนะครับหรือมีลักษณะเกาะแข็งตัวแห้งอันนี้คือเนื้อในของพระจะมีลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นเนื้อของพระเช่นเดียวกันแต่เป็นสีที่เขาเจือกันอยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างตรงบริเวณด้านหน้าอก อกพระเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะเขาเรียกว่าคล้ายกับด้านหน้าของช้างนะครับเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกันอกเขาก็จะมีลักษณะคล้ายด้านหน้าของช้าง ตรง <coughs> ตรงบริเวณนี้จะเป็นลักษณะเหมือนสันจมูกช้างเห็นไหมฮะตรงนี้ก็จะมีเอ่อตรงนี้จะมีลักษณะเหมือนเอ่อ ในตาของช้างเห็นไหมฮะคือมองเหมือนลักษณะเป็นรูปช้าง นะครับคือหน้าผากของช้างด้านหน้านะครับคือมองให้เหมือนลักษณะเหมือนช้างออกเขาหันหน้ามาตรงกับเราพอดีนะครับแล้วก็ในร่องซอกตรงนี้เขาจะคว้านลึกนะครับคือแขนเนี่ยเขาจะเชื่อมติดอยู่แค่ตรงนี้นะครับเชื่อมแค่ตรงนี้ อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องเฝ้าสังเกตดูนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเขาก็จะมีลักษณะซอกแขนลึกแต่ตรงนี้เนื้อเนี่ยเขาจะดู ใหญ่กว่านะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ซอกแขนคว้านลึกเหมือนกันเสาะขึ้นไปนะครับ รอยเชื่อมเนี่ยติดแค่นี้เองบริเวณตรงนี้ก็จะเหมือนรูปด้าน ของช้างเหมือนกันนะครับอกด้านนี้เขาจะนูนกว่าอกด้านนี้เล็กน้อยนะครับ คือเขาจะยกเอ่อเขาจะดูนูนแต่ด้านนี้เขาจะย้อยห้อยลงมาตรงบริเวณนี้ก็พอจำเป็นคร่าวๆตรงนี้มันจะมีรอยขีดอยู่สาม สามขีดนะครับ แล้วก็พยายามดูเนื้อหาเนื้อที่ออกเป็นเขียวหินคกแบบนี้นะครับคือลักษณะเอ่อขาวออกเทา อมเขียว แกมดำ แล้วก็จะมีสีแดงเนี่ยเจืออยู่ทีนี้เรามาดูที่มือเขาประสานนะครับมือที่เขาประสานเนี่ยพยายามสังเกตดู นะครับว่าเขาประสานมือในลักษณะ เอ่อ มือที่ ไม่ได้ประสานนะครับอธิบายผิดขอโทษที มือที่เขาไม่ได้ประสานแต่มือที่เขาวางอยู่ตรงลักษณะด้านหน้าตักเนี่ยคือเป็นปางมารวิชัยนะครับปางมารวิชัยคือมือที่มีลักษณะการวาง <coughs> เอ่อตรงบริเวณเนี้ยนิ้วมือเนี่ยเขาจะดูใหญ่กว่านะครับคือลักษณะแบบนี้นะครับมันเป็นเอกลักษณ์หรือเป็นสกุลช่างแบบทวานะครับก็คือลักษณะมือไม้ใหญ่หูดูใหญ่ๆนะครับ ฝ่าองค์พระนะครับก็คือศิลปะเขาก็จะมีเอ่อทวาปนอยู่ตรงนี้เป็นเอ่อยุคสมัยของอู่ทองนะครับ ตรงบริเวณมือที่เขาประสานนะครับทั้งเอ่อเอ่อโทษทีมือไม่ได้ประสานแต่เป็นมือที่เขาวางเนี่ยเขาจะมีลักษณะปลายเนี่ยจะใหญ่ตรงนี้จะมีลักษณะเป็นท่อนเล็กนะครับส่วนกลับกันตรงนี้เนี่ยจะมีลักษณะเป็นท่อนใหญ่นะครับแตกต่างกับสอง สองสองข้างนะครับจะแตกต่างกันแล้วตรงนี้เนี่ยจะมีรอยคอดปรากฏให้เราเห็นนะครับตรงนี้เป็นนิ้ว มือหัวแม่โป้งนะครับอันนี้ก็จะเหมือนเหมือนเป็นรอยขาดอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็น หลังมือนะครับมีลักษณะโค้ง จับเข่าอยู่นะครับลักษณะ ตรงเนื้อหาบริเวณเนี้ยสังเกตได้นะครับเขาจะมีเนื้อเป็น คราบนะครับเป็นเปลือกผิวนะครับถ้าบอกเป็นคราบเนี่ยทุกคนอาจจะงง นะครับผมจะพยายามบอกว่าอันนี้คือเปลือกผิวที่เราไปขัดเขา นะครับขัดเขาเพื่อเอ่อเพื่อล้างเอาพวกคราบพวกนี้ออกนะครับคราบพวกนี้ออกตรงนี้มันก็ถูกขัดด้วยให้ดูผิวตรงบริเวณนี้นะครับเขาจะมีลักษณะเป็นเนื้อที่มีสีขาวออกเทาแบบหินคกนะครับแล้วก็นี้เนื้อสีดำแล้วก็จะมีเนื้อผิวที่เป็นสีแดงๆตรงนี้ปรากฏอยู่ตรงนี้เป็นพวกเม็ดมวลสารนะครับเม็ดมวลสารอันนี้จะเป็นพวกเม็ด ต่างๆเห็นไหมสีของเขาพยายามดูเห็นไหมสีเขาจะเหลื่อมเหลื่อมกันอยู่ปนกันอยู่นะครับอันนี้คือเราต้องเก็บรายละเอียดในการสังเกตนะครับไม่ว่าจะเป็นพระแท้พระปลอมเนี่ยเราต้องแยกเอ่อการเรียนรู้ให้เข้าใจอย่างองค์นี้ก็เหมือนกันนะครับมือ มือที่เขาวาง นะครับเขาก็จะมีลักษณะ ท่อนแขนตรงบริเวณศอกลงมาเนี่ยจะเล็กเห็นไหมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีลักษณะใหญ่คล้ายก้ามปูนะครับตรงนี้แขนตรงนี้เขาก็จะคอดเข้าไปอันนี้จะเห็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนิ้วหัวแม่มือเนี่ยกางออกนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะมือแล้วถูกตัดออกตรงนี้ก็คือลักษณะมือวาง จับเข่า จับเข่าเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็สังเกตพวกคราบพวกนี้ด้วยนะครับคราบตรงนี้จะไม่มีรอยขีดปรากฏให้เราเห็น นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ทีนี้เรามาดูหัวเข่าพวกนี้เราก็จะเห็นพวกเม็ดแร่นะครับที่เราพวกเรียกว่าสีแดงๆเนี่ยเรียกว่าแร่ว่านดอกมะขามอะไรพวกนี้นะครับในผงสุพรรณก็จะมีมวลสารชนิดเดียวกับพระเมืองกำแพงเพชรเช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีดำเห็นไหมเนื้อของเขาก็จะ มีลักษณะที่ เอ่อแตกต่างกันกับองค์เมื่อกี้เห็นไหมฮะแล้วก็จะมีพวกเม็ดแร่เนี่ยฝังอยู่นะครับ ปรากฏให้เราเห็นเนี่ยพวกนี้เม็ดแร่แล้วก็จะมีก้อนขาวๆมีเม็ดขาวใสด้วยอย่างแต่ตรงเนี้ยมันก็จะมีพวกเม็ดเอ่อเหมือนเม็ดหินพระธาตุฝังอยู่นะครับตรงนี้หนึ่งเม็ด นะครับ พยายามไล่ดูธรรมชาติ ไล่ดูผิว ของเอ่อพระนะครับให้เข้าใจใน จุดที่เราสามารถที่จะแยกระหว่างพระแท้กับพระปลอมได้ตรงนี้ก็จะมีพวกเม็ดแร่เนี่ย ฝังอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นก้อนมวลสาร นะครับตรงนี้ก็จะเป็นก้อนมวลสารนะครับผิวตรงบริเวณนี้เขาจะแห้งตรงนี้ที่เขา ดำหรือว่ามันเนี่ยเราไปจับเขานะครับจับหรือขับหรือว่าสัมผัสเขาบ่อยๆตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้จับสัมผัสเนี่ยผิวเขาจะแห้งเห็นไหมเนื้อเนื้อดินจะแห้งลักษณะตรงนี้นะครับเราจะไม่เห็นลำคอปรากฏ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นก้อนเม็ดมวลสารตรงนี้จะเป็นพวกก้อนแร่นะครับปรากฏให้เราเห็น ทีนี้เรามาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งของพระองค์นี้นะครับเราก็ต้องสังเกตดีๆมันมี พระเกศเนี่ยมันจะมีลักษณะแตกต่างกันอันนี้พระเกศสององค์นี้คล้ายกันนะครับมันจะมีพระเกศอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูองค์ที่สามนะครับเดี๋ยวผมไล่สององค์นี้เนี่ยให้ทุกคนได้ เข้าใจก่อนพยายามจำนะครับจำผิวจำธรรมชาติแล้วก็จำแม่พิมพ์ไว้นะครับลักษณะแม่พิมพ์ที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เอาของปลอมเนี่ยมาเปรียบเทียบของปลอมเนี่ยเนื้อยังไงมันก็ไม่มีความละเอียดหรือว่าไม่มีรายละเอียดให้เราดูเลยนะครับมันก็จะเป็นเนื้อดินเผาเอ่อโซนเดียวนะครับมันไม่มีรายละเอียดของพวกเปลือกผิวของพระปรากฏให้เราเห็นเหมือนกับเอ่อ ของจริง นะครับเหมือนกับพระองค์เนี้ยนะครับถ้าเขาทำปลอมสมมุตินะครับทำปลอมเนี่ยเขาจะไม่ทำเนื้อออกมาเป็นเอ่อหลาย วันนะนะครับอ่าเนื้อแบบนี้คุณถามว่า ของปลอมทำได้หรือเปล่านะครับแล้วก็เนื้อหาแบบนี้ของปลอมทำได้หรือเปล่าแล้วก็เอกลักษณ์ของแม่พิมพ์นะครับก็พยายามเรียนรู้วิเคราะห์ให้เข้าใจรอยตัดด้านบนนะครับพระอันนี้จะตัดลักษณะเหมือนตัดเฉียง นะครับมันจริงๆเขาจะมีลักษณะการตัดหรือว่าเป็นรอยปาดขึ้นไปเพราะด้านหลังมันจะมีการยก ยกตรงปลายยอดตรงนี้มันจะนูนหรือว่ามันจะเชิดขึ้นเชิดไปด้านหลังนะครับ ทีนี้เดี๋ยวค่อยอธิบายให้ทุกคนดูว่าด้านหลังจะมีลักษณะเป็นแบบไหน นะครับเดี๋ยวผมเอาพระอีกองค์ให้ทุกคนดู อันนี้ก็จะเป็นอีกแม่พิมพ์หนึ่งเห็นไหมฮะที่เขาจะแตกต่างกัน กับ เอ่อ สององค์ แล้วก็ขนาดก็จะ ขนาดเขาจะดูย่อมลง นะครับเห็นไหมหน้าอกเขาก็จะดูเล็กแต่รายละเอียด คือตรงเนี้ยนะครับ พระเกศเห็นไหมฮะเขาจะมีลักษณะคล้ายเป็นขีดวงแหวนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเป็นห้ารอบแล้วก็ตรงนี้เป็นพระนารากหน้าผากก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ จมูกก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับใหญ่เหมือนกันตรงนี้ก็จะมีก้อนเนื้อเนี่ยแปะอยู่นะครับหูก็จะมีลักษณะเป็นรูปตัวโอ นะครับหูด้านนี้ก็จะมีลักษณะกลางเหมือนกับหูช้างนะครับคือหูเขาจะกลางหน่อย นะครับแล้วก็บริเวณลำตัวของพระองค์นี้เห็นไหมเขาก็จะมี เอกลักษณ์เนี่ยเหมือนเหมือนกันนะครับก็คือซอกแขนเนี่ยเขาจะมีลักษณะการแกะเซาะ เซาะร่องเนี่ยเข้าไปตรงนี้ซอกแขนกับหน้าอกจะไม่ค่อยเชื่อมติดกัน นะครับเหมือนกับเป็นเนื้อเดียวกันแต่ถ้าของปลอมนะครับเนื้อกับตรงนี้เนี่ยเขาจะติดเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับแล้วก็พยายามดูเห็นไหมอันนี้คือเปลือกผิวของเขาที่เขามีคราบ ติดอยู่เนื้อในจะเป็นสีดำๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นคราบที่เป็นลักษณะสีดำเจือแดง แล้วก็แขนท่อนนี้จะเล็กเรียวเห็นไหมแล้วก็จะมาใหญ่ตรงที่ฝ่ามือเขาจะยาวเห็นไหมศิลปะแบบเอ่อทวาคือ มือ มือจะดูเอ่อใหญ่นะครับคือศิลปะพวกนี้ทีนี้เรามาดูตรงบริเวณมือที่เขาประสานแล้วก็ เนื้อหาของเขาไปพร้อมๆกันตรงนี้จะใหญ่เห็นไหมแล้วก็จะมีลักษณะตรงนี้คอดเข้าไปแล้วก็วกออกมาเป็นนิ้วหัวแม่โป้งนะครับแล้วก็มือเนี่ยจะเป็นรอยตัดจะไม่เห็นจะไม่ปรากฏ เอ่อนิ้วนะครับร่องนิ้วให้เห็นตรงนี้ก็จะเป็นฐานพระทิพย์นะครับที่ปูรองนั่งอันนี้ก็จะเป็น หัวเข่าด้านซ้ายนะครับยาวทอดยาวมาปลายพระบาทอยู่ตรงนี้หายเข้าไปตรงจุดนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นปลายพระบาทด้านขวาก็จะมีลักษณะใหญ่เช่นเดียวกันเห็นไหม ก็คือศิลปะแบบทวา นะครับคือเขาจะเรียนศิลปะแบบทวาให้ทุกคนสังเกตแม่พิมพ์ด้วยคือจำแม่พิมพ์มันจะเราจะเข้าใจยุคสมัยของพระคือ งานพุทธศิลป์ที่เขาสร้างขึ้นมาเห็นไหมอันนี้ก็คือรายละเอียดของพระ พิมพ์นี้จะดูสวยกว่านะครับที่เป็น พระเกศในลักษณะแบบนี้เห็นไหมหน้าตาเขาจะดูใหญ่เข้มขรึมทีนี้เรามาดูด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นเนื้อตรงบริเวณด้านหลังเห็นไหมฮะเราก็จะเห็นรายละเอียดของ ผิว นะครับก็ให้สังเกตพวกคราบนะครับจุดที่ถูกจับสัมผัสบ่อยๆเนี่ยเนื้อเขาจะช้ำไปละ นะครับมันก็จะทำให้พระเนี่ยออกมาดูสวยส่วนเนื้อที่ไม่ได้ถูกจับสัมผัสเขาจะดูแห้ง ตรงนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมเนื้อก็จะดูหนึบนุ่ม เนื้อก็จะคล้ายกับพระซุ้มกอนะครับแต่ยังไม่ได้จัดเท่าพระซุ้มกอเท่าไหร่เพราะว่าพระพวกนี้มันก็มีว่านผสมอยู่เหมือนกันนะครับทีนี้เราก็ลองไล่ไล่ดู ดูผิวดูความแตกต่างของพระนะครับพวกนี้อธิบายได้หมดนะครับเพราะว่า เขาเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเนื้อสีดำก็ดูสวยเขาจะมีพวกแร่พวกมวลสารต่างๆเนี่ยปรากฏอยู่นะครับเห็นไหมฮะเหมือนกับคล้ายกับ มวลสารในพระ สมเด็จ วัดระฆังเห็นไหมฮะอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมเม็ดกรวด เม็ดขาวใสพวกนี้เม็ดแร่ต่างๆผสมอยู่อันนี้เป็นพวกแร่ว่านดอกมะขามดูสี ของดินด้วยนะครับสีของดินก็จะแตกต่างกันค่าพวกนี้ไม่สามารถทำปลอมได้นะครับลายนิ้วมือบางคนเอ่อเน้นดูลายนิ้วมืออย่างเดียวนะครับแต่ผมบอกว่าดูลายนิ้วมืออย่างเดียวไม่พอนะครับจะต้องดูพวกคราบ ที่เขาฝังอยู่ในซอกของลายนิ้วมือ นะครับเพราะว่าลายนิ้วมือเนี่ยทำปลอมได้แต่ไอ้พวกคราบที่เขา แทรกอยู่ตรงในร่องของลายนิ้วมือเนี่ยทำปลอมไม่ได้เพราะนั้นเวลาเรียนรู้นะครับขอให้รู้ลึกกว่า ตำราสอนนะครับเหมือนกันเวลาผมศึกษาพระพวกนี้นะครับเราจะต้องดูให้ลึกกว่าที่ตำราเขาเขียนไว้นะครับว่าในซอกเนี่ยถ้าเป็นพระเก่าอายุ หกเจ็ดร้อย ปีมันจะต้องมีคราบปรากฏเห็นไหม ทีนี้เรามีกล้องหรือว่ามีแว่นขยายหรือว่ามี อุปกรณ์ที่ ดูสามารถที่จะสอนให้ทุกคนเห็นพระได้พร้อมๆกันเนี่ยก็คือกล้องจุลทรรศน์เนี่ยแหละนะครับมันจะทำให้ความรู้ของเราเนี่ยชัดเจนขึ้นแล้วก็เป็นรูปธรรมที่ เชื่อถือได้นะครับ เพราะว่าพระในลักษณะแบบนี้นะครับมันหลอกกันไม่ได้นะครับคุณคิดว่าพระของแบบนี้นะครับบางคนอาจจะบอกว่าปลอมนะครับแต่ถามว่า <coughs> ถ้าพระแบบนี้ปลอมเนี่ย คุณเข้าใจ พระแท้ยังไงนะครับหรือว่ามีพระแท้ให้ดูไหมนะครับส่วนใหญ่คนที่พูดว่าพระปลอมเนี่ยเขาจะ ไม่มีของแท้ให้เราดูนะครับก็จะบอกแนะนำเราให้เราไปดูในตำราเท่านั้นเองนะครับถ้าเราศึกษาจากตำราเพียงอย่างเดียวนะครับผมอยากอยากจะ บอก ความรู้เพิ่มเติมให้ทุกคนเข้าใจนะครับตำรามันเป็นแค่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรพื้นฐานนะครับส่วนพระเนี่ยในตำราเนี่ย คุณลงไปดูในตำรานะครับว่าในตำราเนี่ยมีทั้งหมดกี่องค์ให้คุณนับพระที่อยู่ในตำราผงสุพรรณเนี่ยครับ พิมพ์หน้าแก่เนี่ยผมบอกว่ามีไม่เกินเอ่อ ห้าองค์นะครับพิมพ์หน้าหนุ่มก็ไม่เกินห้าองค์พิมพ์เอ่อหน้ากลางก็ไม่เกินห้าองค์คุณเอ่อรวมแล้วตำราหนึ่งเล่มมีพระประมาณสิบห้าองค์นะครับสิบห้าองค์คุณลองเอาสิบห้าองค์เนี่ยไปเทียบกับจำนวนที่เขาสร้าง แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับสิบห้าองค์เทียบกับเอ่อ แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับเขายังไม่ได้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะนั้นเวลาคุณเรียนรู้เนี่ยตำราแค่เป็นเบสิกพื้นฐานให้คุณเข้าใจว่าพระแท้นะครับเขาจะต้องมีลักษณะแบบนี้โครงสร้างแบบนี้เอ่อพิมพ์แบบนี้พิมพ์จะต้องมีลักษณะเขา โครงแบบนี้นะครับเอกลักษณ์ของพระกุนี้ก็จะมีลักษณะตามจุดที่เขาอธิบายบรรยายไว้นะครับแล้วก็บอกกล่าวไว้นะครับส่วนพระที่เขามีเนี่ยสิบห้าองค์เนี่ย เขาจำนวนยังไม่เท่ากับพระที่เอ่อ เขาสร้างนะครับเพราะนั้นคุณจะต้องรู้ว่า ตำรานะครับเขาก็เขียนแค่เฉพาะพระที่เขามี นะครับความเหมือนนะครับเราก็ต้องรู้นะครับความแตกต่างเราก็ต้องเข้าใจ ว่าพระ แปดหมื่นสี่พัน องค์คุณคิดว่า ในจำนวน แปดหมื่นสี่พัน องค์จะต้องเหมือนกันเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าผมถามคุณแค่นี้นะครับขอให้คุณตอบว่า ใช่หรือไม่ใช่นะครับ เหมือนกันทุกองค์หรือเปล่า นะครับถ้าคุณตอบว่าพระแท้จะต้องเอ่อเหมือนกันทุกองค์ทุก แปดหมื่นสี่พัน องค์ แบบนี้เนี่ยคุณตอบผิดเพราะว่าอะไร ขนาดเหรียญนะครับใช้เครื่องจักรปั๊มแกะจากแม่พิมพ์ตัวเดียวปั๊มนะครับ หนึ่งร้อยเหรียญแรกนะครับเหรียญที่หนึ่งถึงเอ่อเหรียญที่ หนึ่งพัน นะครับ เขาจะมีตำหนิแตกต่างกับเหรียญเอ่อ การปั๊มครั้งสุดท้ายนะครับคือ หนึ่งพัน เหรียญแรกนะครับ บล็อกจะยังไม่แตกนะครับพอ หนึ่งพัน เหรียญสุดท้ายนะครับสมมุติว่าปั๊มประมาณ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ หนึ่งพัน เหรียญสุดท้ายเนี่ยบล็อกมันจะเริ่มแตกเพราะฉะนั้น บล็อกที่ปั๊ม หนึ่งพัน เหรียญสุดท้ายนะครับ เขาจะมีตำหนิมีรอยแตกของบล็อกคือบล็อกเขาเริ่มชำรุดเพราะนั้นคุณจะเอาเอ่อตรงจุดนี้เนี่ยไปเทียบ กับพระที่เขาทำจากมือไม่ได้นะครับพระทำมือกับพระเอ่อทำด้วยเครื่องจักร แตกต่างกันนะครับเพราะนั้นพระที่ทำจากเครื่องจักรเนี่ยเขายังมีเอ่อทุ่มเถียงกันเลยนะครับว่าทำไมมันไม่เหมือนกัน นะครับเขาไปต้องไปดูรอยตัดรอยตัดก็ไม่เหมือนกันอีกเพราะนั้น พระที่สร้างสมัยเก่านะครับคุณดูความเก่าของเขาให้เข้าใจนะครับคุณดูธรรมชาตินะครับของพระ ให้รู้นะครับแล้วคุณหาข้อสรุปวิเคราะห์ว่าพระองค์นี้สมควรจะเป็นพระปลอม หรือ เป็นพระแท้ดีนะครับโดยวินิจฉัยจากตรงจุดไหน จุดจุดจุดนะครับเช่นหนึ่ง วินิจฉัยแม่พิมพ์แล้วนะครับเข้าตรงพิมพ์นะครับววินิจฉัยเนื้อหามวลสารแล้ว มีมวลสารอยู่ถูกต้องนะครับแล้วก็วินิจฉัยจากธรรมชาติความเก่าของพระก็จะ เข้าใจได้ ไม่ยากนะครับ อันนี้คือหลักการที่ทุกคนเนี่ยต้องฝึกนะครับมันไม่มีใครเอ่อ อ่านตำราครั้งแรกแล้วเอ่อเรียนรู้เข้าใจได้ทั้งหมดหรอกครับ เพราะนั้นคุณต้องอ่านซ้ำดูซ้ำทำซ้ำนะครับแล้วก็ฝึกฝนจนเข้าใจนะครับอย่างพระเนี่ย เราก็จะเห็นเอ่อรายละเอียดของเขา ตรงนี้เห็นไหมมันก็จะมีการงอกของพวกคราบ ที่เขาโดนอากาศเนี่ยเขาจะมีการงอกการอะไรปรากฏให้เราเห็น และเนื้อของเขาเห็นไหมฮะเขาจะมีลักษณะเนื้อที่เขาจะเริ่มหนึกนุ่มขึ้นมาในบางจุดนะครับพยายามดูนะครับเนื้อเขาจะไม่หนึกนุ่ม เอ่อแบบทีเดียวนะครับจุดที่โดนจับสัมผัสเนี่ยเห็นไหมอย่างพระสามองค์เนี่ย รอยปาด รอยเอ่อขูดรอยขูดเนี่ย เขาจะยก ตรงนี้นะครับเขาจะเชิดขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นติ่งเนื้อขึ้นมาตรงนี้ก็เหมือนกันเป็นก้อนติ่งเนื้อตรงนี้ก็จะมีคราบ ปรากฏให้เราเห็น นะครับ อ่าอันนี้พยายามดูแล้วก็วิเคราะห์ นะครับอย่างพระองค์เนี้ยเนี่ยอย่างเนี้ยมวลสารพวกเนี้ยนะครับเราก็ต้องแยก เอามาเรียนรู้เพราะว่าเห็นรายละเอียดชัดเจนทีนี้พอเราเห็นอ่าเอาเนี้ยพระองค์เนี้ยเราสามารถฟันธงว่าเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับส่วนองค์นี้เนี่ย มันก้ำกึ่งเห็นไหมถ้าผิวแบบเนี้ยมันก้ำกึ่งเราก็ไปดูด้านหน้าของพระส่วนองค์นี้เนี่ย เขาก็จะแตกต่าง กับสีกับ กับองค์ที่สองนะครับก็คือเรื่องสีแต่มวลสารของเขาก็จะมีนะครับคราบที่เขาฝังอยู่ในร่อง ลายนิ้วมือพวกลายนิ้วมือที่เป็นก้นหอย เขาก็จะมีคราบเนี่ยฝังอยู่ก็ถูกต้องตามธรรมชาติตามหลัก ของพระกุอยู่แล้วนะครับส่วนพระปลอมเนี่ยมันจะไม่มีคราบแบบนี้ปรากฏ แค่นี้เองนะครับเราก็หาข้อสรุปได้ทีนี้เรามาดูเนื้อเขาเรียกเนื้อ เนื้อสองสีหรือว่าเขาเนื้อผ่านะครับเนื้อผ่านี่เกิดจากอะไรนะครับมันก็มีสองสาเหตุการเผานะครับเผาในเอ่อเขาเรียกว่าในอุณหภูมิความร้อนที่เอ่อโดนแตกต่างกันแต่พระองค์เนี้ยเขาจะมีขนาดเล็กนะครับเรื่องการเผาหรืออุณหภูมิเนี่ยคงเอามาอธิบายหรือเอามา ใช้เป็นตัวชี้วัดไม่ได้ว่าเนื้อที่เขาผ่าเนี่ยเกิดจากการเผาเพราะว่าเนื้อตรงนี้น่าจะเกิดจากส่วนผสมของพระนะครับที่เขามีการผสมหรือเหลือ เอามาปนกันนะครับที่เขาเรียกว่าเศษ เศษของพระหรือว่าเศษของเนื้อแต่ละครกเนี่ยเอามายำหรือว่าเอามารวมกันแล้วกดพระขึ้นมาได้อีกหนึ่งองค์เขาเรียกว่าเนื้อก้นครกคือเนื้อที่เอ่อกดออกมาแล้วเนี่ยเอ่อ เป็นพระที่เนื้อหาใกล้หมดแล้วนะครับเขาก็เลยเอาเนื้อเนี่ยมาผสมกันรวมกันนะครับเหมือนกับ เนื้อเป็นเนื้อก้นครก เห็นไหมอันนี้ก็คือจบ วิธีการสังเกตง่ายๆ อันนี้ก็คือจุดเนี่ยพยายามเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนให้เข้าเอ่อให้เข้าใจรายละเอียดของพระ คราบพวกนี้เห็นไหมคราบ เขาจะมีคราบคุณล้างยังไงก็ล้างไม่ออกนะครับอันนี้มันเหมือนคราบนวลกุไปแล้วนะครับคือเขาจะมีคราบพวกนี้ปรากฏให้เราเห็นอันนี้ก็เหมือนกันนะครับพยายามดู วันนี้ก็อธิบายสอนมา พอสมควรแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับให้ความรู้กับทุกท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ